สวัสดีค่ะ วันนี้นิวก็จะมีร้านอาหารไทยยุโรปเปิดใหม่ในจังหวัดอุดรมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ ชื่อร้านว่า The Majestic Room ค่ะ ตั้งอยู่ที่กองสยามเดิม เมนูของทางร้านนะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายแบบเลย ใครที่ชอบอาหารฝั่งยุโรปก็มีทั้งสปาเกตตี้และสเต็กค่ะ ส่วนอาหารไทยก็ไม่น้อยหน้าค่ะยำหรืออื่นๆแบบเยอะมากเมนูเขาเยอะมากจริงๆค่ะอยากจะบอกว่าแซ่บมากและสเต็กก็อร่อยมากค่ะ ทางร้านนะคะจะมีดนตรีสดด้วยถึง 3 เบรกเลยทุกค่ำคืนค่ะสำหรับใครที่เป็นสายคอนเทนต์ชอบถ่ายรูปนะคะ แนะนำเลยว่าให้แต่งตัวสวยๆมาถ่ายรูปตรงหน้าบาร์ได้เลย รับรองว่าเพื่อนๆจะได้รูปสวยๆกลับบ้านแน่นอนค่ะ และตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ แค่เพื่อนๆเช็คอินที่ร้าน ก็รับเลยค็อกเทล Majestic ฟรี 1 แก้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ นิวแนะนำให้เพื่อนๆ ทักเพจเพื่อสำรองจองโต๊ะกันก่อน ถ้าไปแล้วโต๊ะเต็มนิวไม่รู้ด้วยนะ